สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆ ท่านเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้เฮาจะมาแกงปลาเนาะ แกงปลา แกงส้มปลา กินยามเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้หมานกะหมานแฮงบ่ฮะ อันนี้คือปลาพ่ออาเซินไปใส่มองเช้านี่พ่อแม่พี่น้อง มันได้โตบ่ใหญ่เนาะ สาวดอนอยากขอซื้อพ่อแม่พี่น้อง กะมันได้โตน้อยๆ หนึ่ง เพิ่นอยากไปเฮ็ดปลานึ่งหมากนาวเนาะ มันได้โตใหญ่กะสิว่าใหม่ดอก มันหนาวเนาะ เพิ่นว่า โอ๊ย บ่อยากขายนะ มันหนาวว่ะ ข้อยอยากกินเอง เพิ่นว่า เลยเฮาจะแกงส้มไว้ให้เพิ่นเนาะ ส่วนเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือน้ำที่สาวหลิงต้มไว้เนาะ ปกติสาวหลิงแกงปลา สาวหลิงจะเฮ็ดแบบ หมายถึงว่าทอดปลาก่อนเนาะ ค้างน้ำให้เดือดแล้วก็ค่อยเอาลงเนาะ อันนี้สาวหลิงคิดน้อยคิดใหญ่เนาะ ขอโตเอาปลาลงก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีโตที่ยังตายบ่สนิท ย่านมันดิ้นพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ปลาสดๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง เฮาจะค้างไว้พ่อแม่พี่น้อง มันกำลังเดือดเนาะ เฮาใส่หมากเล่น หมากเผ็ด แล้วก็ผักบั่ว ผักกระเทียมพ่อแม่พี่น้อง หัวสิไคเนาะ เดี๋ยวเฮาจะไปเอาผักบั่วใบมาใส่ให้มันหอมตื่มพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะต้มปลาไว้เนาะ อันนี้คือไฟอ่อนๆ เนาะ มาเอาผักบั่วไปใส่ต้มพ่อแม่พี่น้อง ถั่วแห้เฮากะหมากใหม่อีกแล้วเนาะ อย่าขึ้นนะ คือขึ้น ลง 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 มันสิหลุดนะนะ ลง ลง แน่ ลงบ่ได้ เห็นแล้ว พูด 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 พี่ตีนนี่ ตีนนี่ อึ๊บ อึ๊บ ตายไปนี่ <laughs> มา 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 อย่าปีนหัวปีนหาว หัวมันหลายปีแล้ว มันหลุดได้ เอาได้ไหม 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 นี่ เอาได้ไหมนี่ เอานี่ เออ อันนั้นแหละถั่วแฮ นี่เนาะเว้ยพี่น้อง มันหมากใหม่เต็มอยู่ เอาไว้เฮ็ดแนวก็เอาไว้แล้วเนาะพี่น้อง เพราะมันเป็นถั่วแฮหวานเนาะ ถั่วแฮที่แซ่บที่สุดเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งแกงปลาเฮาพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ย มาเบิ่งแกงปลาต้มปลา เฮาเอาผักบั่วมาใส่ สุกแล้วให้พี่น้องได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วเนาะบัดนี้ เฮาก็จะใส่ผักเฮาเลยผักที่เฮาไปเอานี่แหละพ่อพี่น้อง บ่มีหยังหลายเนาะ ต้มน้ำให้มันเดือดเกลือหมักเผ็ดแป้งนัวปลาแดกแล้วก็ เอาปลาลงพอมันสุก เฮาก็จะเอาผักหอมหรือว่าผักที่เฮาเตรียมไว้ลงเนาะพ่อพี่น้อง อันนั้นผักบัวหัวผักเทียมแล้วก็ หัวข่าเนาะถ้าได้แก้คาวพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าบ่คาวปานใดดอกปลายามนี้มันๆแล้วพ่อแม่พี่น้อง มามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆนำกันเนาะ กราบสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มามา พาพ่อแม่พี่น้องมาปั้นข้าวเช้ากันเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ก็ ยังบ่ได้กินข้าวซักเครื่องฮักก็แล้ว ข้าวเจ้าเรือเมื่อคืนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินยังบ่เบิดเนาะ แข็งๆแน่เด้อเพราะว่าอากาศมันเย็น หนาวแฮงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ลาวเฮานี่เนาะ เฮ็ดเลยเด้เนาะ ซบก็ห้าว โอ้ แข็งอะไรเนาะ แต่ก็กินเนาะเสียดายมัน ฮ้อนอุ่นขัวซีนไปกิน อุ่นขัวซีนให้พี่น้อง ขัวซีนเรือเมื่อคืนนี้เนาะ มามาให้พี่น้อง ปั้นเช้าก่อน อุ้ย เด็กน้อยนี่ ยังพักกะลิ่นอยู่นอกเนาะจะหน่อยจึงสิเอิ้นสุเพิ่นมากินเนาะพ่อพี่น้องมันจะวนแซวเนาะหักสุเพิ่นนั่นกินแล้วเด็กน้อยนะ ยังแต่หญ้าเนาะ เชิญอาจจะมากินน้ำ ชิมแกงปลาครับก่อน ไม่เท่ามาแล้ว หนังพิงแดดอยู่เนาะ มาเด้อมาเด้อ
เอ็ดบอย
เจ้าเรียนจริง
พอลี่คือยาว หัวอึ
ไปกินไข่ปลาโอ้
เฮ้ยขับตีนอะไรเจ็บแล้ว
สับตีนเนี่ยจะป้าดโจ้จังไปเลยหนาวๆนี่เด้อ
ไปกินไข่ปลามันแซ่บ
เบิ้งเอามาเบิ้งหนู บ่เบิ้งช่วยหน่อย เล็กเหมือนพี่น้อง
ที่มันเห็นแก
กิน นี่แหละเนาะคันมาแหละสลมุน
แสบอยู่บ่แกงนะ
ไม่เท่ากระยาเลย
ขอยาละ
กินสิ เจ้ากระยาเลย
ไปยัง
ก้างไม่ถามมือก็ให้กินนะ ว้า เอามาเอิ่มเข้าใจแท้ นี่ก้างมานี่ ก้างกระบวนออกเด้อ มีบ่ น้ำพึ่ง น้ำพึ่ง เฮ้ย น้ำพึ่ง เออ ล้มพ่อแม่พี่น้องกินข้าวอยู่ในเนาะ กระตุ้น บ่ ไม่ได้ปาน
สุด
จริงๆนะ อ้าวกินกันเลย นั่นแล้วกินน้ำนินน้ำแล้วเป็นนั่นแล้ว เนาะพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวอย่าลิ้นโทรศัพท์อาเซินนิ้วบ่ได้ไป
นั่งนี่นะครับมันนั่งอะไรนะ
เว้าลิ้นคืนอีกเนาะอ่ะ มันยอดสิอีกหน่อยนะเสียที่เสือผัดแซ่บ เนื้อก็แอล โอ๊ย ย่อบ่ถึก นี่ตัวมาเข้า เข้ากันนั่น มาถามมากินน้ำด้วยแต่งผ้าขาวเนาะ เราก็หลักเลยครับ คนในแมวเด้อ ฟังกุ้ง ให้กันแล้วแม่กับลูกเหมือนกัน
เรื่องของกลุ่ม มันเจ็บหมดเลย
มันไปนอนกี่เท่า แล้วไปบายมันนะ นี่ละ ไปบายมัน
บายนะ
เอ้าเจ้าสิบล้างมือนะ
บายนะ บายนะ
ขอให้แม่แมวเด้อขอให้แม่แมวเด้อ
มัน บาย ถ้าไม่หลบมาอิ่มเพชร
เฮ็ด
มึงชิมเดา
กินน้ำมันก็แซ่บน้ำมัน
ชิมนะชิมอะไรจะกิน
กินมั้ย ป้าพี่น้องเว้ย แบบนึง แอบก็แอบแอบเนาะ อันนี้ ป้อนเจินก่อน
เอากินน้ำบ่า
เอา
เอากินบ่ามันเผ็ด
ปลาเพชร กินชิ้นบัดชิ้นคาแควให้พี่น้อง ปลาเพชรเนาะเอาเซินนี่ แป๊บนึงแป๊บนึง เขาเหียปากขอโทษขออภัยมาพี่น้อง เอาให้เหมียวเนาะ ไม่ได้พี่น้องเอ้ยกินน้ำกัน เพิ่นก็อยากเขาเพิ่น มื้อเช้านี่ผู้ลูกแห้งขักไปหลักเอาในกระซ้ำแล้วก็มาแห่นกินเนาะกินดิบๆ ยกให้หมดเลย <laughs> ยกให้เหมียวเหมียวนะ ดู
ดู
บอกมาหยัดเขาได้
เอาไปมูหน่อย
ก้าง ก้างก็ละลาย เอาอีบ่สิ้นนะ สิ้นกับข้าวแก้วคนเปลือน้อยๆกับสิ้นข้าวแก้วเอ้า แก้วห้างคงว่ะ
แก้วห้างอ่ะ
หลายและบ่วงเนี่ยเนาะบ่วงหลายกว่าคน กินน้ำเก็บกวาดน้ำ <laughs> จ้า พ่อแม่อยู่บ้านกินข้าวกับยังนี่เนาะ <laughs> ไม่โทรหาฉันเพิ่น โล โลเด้อ
ผัดกินของเขา เนี่ยน้ำมัน
มาหากินก่อน
มันจะกินน้ำรังทำไมดู
ตั้งคอบ่ เนี่ย ไปไหม เบิ้ง อันนั้นละหมักญาติหมู่
อ๋อ
เกลือแมวก่อนก็เพิ่นนั้นแหล่นมากินเนาะ กลางค้ายันไม่ได้กิน
แมวข้างขาแข็งเลย นี่ ข้างขาแข็งทำไทยด้วยฟอมรี ฟอมรีงานของเขา
เออจ้ะ
ที่เออแบบ
สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสาวลิงบ้านพีนกับอาเซนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้อง พอกันคลิปใหม่เนาะ
พอกัน
นอนก็จนบ่อยากหลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยความหนาวเนาะ อยู่นอกนะลมแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องอยู่ลาวหนาวแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาจนต่อ